นิทานเรื่อง อึเดินได้ เล่าเป็นภาษาอีสาน กาลละเทื่อหนึ่งโดนเติบแล้วละ ตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณ ตั้งแต่สมัยบ้านเมืองยังบ่ฮุงเฮืองเหลืองเหลื่อมเพราะบ่มีไฟฟ้า บ่มีทางลาดยาง บ่มีทางซีเมนต์ แม้แต่ลูกรังก็ไม่มีเพราะมีตั้งแต่ทางดินทราย การสัญจรไปมาหากันสมัยก่อนนี่ต้องใช้เดิน แม้แต่รถจักรยานก็ไม่มี สมัยก่อนนี่หนุ่มสาว อาจสิพบพ้อกัน ก็ต่อเมื่อมีการมีงานสำคัญสำคัญ แต่ว่าคันยามบ่มีงานสำคัญบ่มีบุญประเพณี หนุ่มสาว คนอีสาน ก็สามารถไปเว้าไปคุยกันได้มันเป็นประเพณี นะที่สืบทอดกันมาแต่โบราณโบราณเรียกว่าประเพณีต่อสาว การต่อสาว อาจสิไปหลายๆคนแล้วก็แยกกันขึ้น ไปเฮือนผู้สาว เฮือนผู้สาว มักผู้ใด เฮาก็ไปหาผู้นั้น ถ้าผู้สาวเขามักเขาอยากเว้านำเขาสิเปิดประตูรับ แต่ว่าถ้าเขาบ่หัวซาเรา เขาก็จะเสยเตยเวย โดยไม่ได้สนใจเจ้าเลยเจ้าอยากมาทำอะไรก็แล้วแต่ เอ่อคือสมัยก่อนนี่ผู้ชายนี่ขึ้นไปนั่งเทิงเฮือน ย่างกลางค่ำกลางคืน ผู้บ่าวขึ้นไปต่อสาวถือว่าเป็นเรื่องปกติ เป็นประเพณีของคนอีสาน เมื่อประมาณจักห้าสิบปีก่อน คันมักผู้ใดก็สิขึ้นขั้นใดไปนั่งอยู่เฮือนไปนั่งอยู่ซ่าน ทำท่ากุกกุกกักกักทำท่ากะแอมกะไอ คันผู้สาวเขาหู้จักว่าเป็นผู้ใดเขาก็สิออกมาคุยนำ นี่คือเรื่องราว ที่สิได้เว้าต่อไปนี้ มีผู้บ่าวคนหนึ่งก็เป็นบ่าวแก่ละละบ่าวใหญ่ละอ้ายทิศซะไป เออจักว่าเล่าซื่อหยังดอก มื้อนั้น เล่าสิไป เล่นสาวหรือว่าไปต่อสาวอีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งก็ห่างจากบ้านเจ้าของก็ประมาณจัก กิโลสองกิโลเมตรนี่แหละคือยามขวมทงไป ย่างขวมทงย่างขวม นะป่าละเมาะไปก่อนสิเข้าบ้านว่าซั่นเถาะ เพิ่นก็มักผู้สาวอยู่ผู้สาวหนึ่งหมายตาไว้แล้วละ เออสมเอ่อสมมุติชื่อว่าสาวสีกับสาวลี่ก็แล้วกันอ้ายกับน้องเนาะ ไอ้เจ้าบ่าวผู้นี้ก็เมื่อนั้นเดือนก็สิง่ายๆวัดหนึ่งดอกกลางคืนเด้สิไปต่อสาว ตั้งอกตั้งใจเล่ากันย่างไปผู้เดียวละบ่เอาหมู่ไปนำมื้อนี้ตั้งใจว่าสิไปหาสาวสีละ เออบ่สาวสีกับสาวลี่ละได้ข่าวว่าเฮือนนี่ ลูกสาวงามบ้านนี่ ไอ้เจ้าบ่าวนี่ก็ย่างมาเรื่อยๆกินลมส้มดาวส้มเดือนมาเนาะอืมยามกลางคืนเดือนหงายๆย่างเล่นย่างหัวร้องเพลงไปล่ำไปแล้ว บังเอิญว่ากำลังสิเข้าหมู่บ้านท้ายบ้าน มันก็เป็นป่าละเมาะไม้นี่ล่ะ เล่าเกิดปวดท้องอึขึ้นมา งวกซ้ายงวกขวาเนาะอืมขึ้นไปโอ้ได้ขอนไม้อย่างดีเลยมองนางทายทุกข์ว่าซั่นเถาะ อืมกลางคืนบ่มีไผดอกว่าซั่นเล่าว่าเดือนง่ายๆเด้ เราก็สูบยาไปนำแล้วนั่งปล่อยทุกข์ไปนำอืม ไอ้เจ้าก้อนเงินก้อนทองก็ปุกลงไปเนาะ เราก็แนมนำ โดนเติบ อ้าวมันย่างได้ โดนเติบ มองที่มันปุกลงไปมันไปทางหน้าบ้านนี่ไปทางหน้ากุยตุยกุยตุยกุยตุยเราก็เหลียวเห็นหือ อืม ก้อนทองคำมันย่างได้เว้ยว่าซั่นสมมุติเนาะเอาก้อนทองคำซะเนาะอย่าสิใส่ภาษาตรงๆเลยเถาะ หาผู้กำลังกินข้าวไปนำฟังไปนำสิเกิดขี้เดียด <laughs> เออ เราอึใส่หลังเต่าแต่ว่าเราบ่เห็นตัวเต่าดอก เต่าน่ะมันสีดำๆเนาะมันก็เห็นตั้งแต่สีทองๆของเพิ่นนั่นล่ะคูรูนั่นล่ะ อ่า โอ้ ของเฮานี่ย่างได้เว้ย อืม ก้อนทองคำวิเศษตัวอือวิเศษเราว่าหลงเจ้าของ เออว่าอือเจ้าของมันย่างได้บาดนี้ คิดไปนำทางแล้วนะครับโจรไปฮอดเฮือนผู้สาว เล่าก็ขึ้นไปต่อสาวละสาวก็ฮู้ละว่าบ่าวผู้นี้มาก็ถึกเนื้อต้องตากันละฮู้จักกันมาโดนแล้วเคยเว้าเคยจานำกัน ก็คุยกันดิบดีคุยกันเด็กแล้วพ่อแม่ก็แต่ง อ่าพ่อกับแม่เพิ่นก็ว่าอีนางเอ้ยมันดึกมันดื่นแล้วพากัน อยู่กันนอนสุสิคุยกันหยังกระดอกกระเดี้ยเดี๋ยวนี้มื้ออื่นก็ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่าซั่น นอนนอนนอนว่าซั่นผู้เป็นพ่อว่า ไอ้ทางลูกสาวก็เลยว่าอ้ายเจ้าสิเมื่ออยู่บ่ว่าซั่น คันจะบ่เมื่อข้อยก็สิปูสาดให้นอนนอกซ่านนี่เด้อ บ่มียุงดอก อืมไอ้เจ้าผู้บ่าวก็ได้ที่ซั่นแหล้วว่าก็บ่อยากเมื่ออยู่แล้ว อืมอยากนอนเฮือนผู้สาว เออบ่เมื่อดอกว่าซั่นว่า นอนนี่ละละสีว่าซั่น ตกลงคืนนั้น บ่าว ผู้นั้นก็นอนอยู่เฮือนสาวสีกับสาวลี่ โจรเลาะขอนสีแก้งผู้ใดบาดนี้เอาอีกแล้ว มันได้เวลามันสิปล่อยทุกข์ปล่อยยากงวกซ้ายงวกขวากันสิไปห้องน้ำแต่กี้มันบ่มีห้องน้ำสมัยนั้นบ่มีห้องน้ำบ่มีส้วม นะครับต้องไปป่าละเมาะจักสิบ่ใดละมองมองสิไปปล่อยทุกข์เราก็เลยคิดว่าอื้อ จังไดมันก็ย่างได้อยู่นี่ว่าเฮาก็ปล่อยมันนี่ละเทิงสาดนี่ละ <laughs> <laughs> บอกมาก็คืออยากหัวอยู่เนาะ อืม เราปล่อยทุกข์เรียบร้อยนุ่งส่งเรียบร้อยเสร็จสรรพเราก็นั่งสูบยาซะแล้ว อืมมันก่อนสิแกล้งแล้วเนาะว่าสิเอิ้นสั่งผู้สาว อ่า หันไปบอกไอ้เจ้าก้อนเงินก้อนทองแล้วว่าไปไป ไปทำไมเขาสิมาเห็นเด้อเฮ้ย ไปทำไมมันว่า เอ้ามึงก็บ่ค้านไปคือเมื่อคืนนี่ อืม หัวค่ำมึงก็ยังค้านได้อยู่มันว่า บอกจั่งใดก็บ่ไปล่ะเนาะ เออมันก็เป็นของธรรมชาติเนาะ เราคิดไปคิดมาบาดคิดอยากอายเด้บาดจังไดเนาะมันบ่ไปเขาเจ้าสิลุกมาเห็นบาดนี้ เราก็ลักหนีแต่เด็กพู้นแหล้วบ่บอกพ่อผู้สาวบ่บอกแม่ผู้สาวบ่บอกฮอดผู้สาวสาวสี ก่อนสิแจ้งมาบาดนี้พ่อใหญ่นั่นล่ะพ่อสาวสีสาวเล่เล่าสิลงไปทง เราไปเหยียบเขาเปิ๊บโลดบาดนี่เออเหยียบเอากองเงินกองทองของผู้บ่าวเขา เออ แล้วก็ฮ้องกันแล้วโหบักใดมันมาใส่เฮือนพ่อแก่มันนี่ บักมือคืนแล้วมันนอนนี่ว่าซั่น อืม เถียงกันได้บาดนี่ โสกัน ลูกสาวก็ว่าห้วย มันบ่แม่นดอก บ่แม่นผู้บ่าว อีลี่ติเพิ่นว่า ผู้หนึ่งก็ว่าบ่แม่นผู้บ่าว อีสีติพอพอก็เลยว่ามันสิอีสีอีลี่มาแต่ไสมันมีผู้เดียวแต่มาเมื่อคืนนี่ สุบ่ต้องนิ่งกันว่าซั่น เอาเอาจังซี่ก็แล้วกันมาเมียน อืม พอสิแบ่งให้ ว่าแล้วก็พาอิโตแล้วก็ฟันจึกเครื่องนึงว่าซั่นเอาเครื่องนี้อีสีเอาไปถิ่ม เครื่องนี้อีลี่เอาไปถิ่ม ติดมีด พอแกมึงสิล้างเองว่าซั่นวะ <laughs> นิทานเรื่องนี้ก็จบ ลงด้วยประกาศฉะนี้แล <laughs>